คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ สิบเก้า มิถุนายน พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ยอห์นบทที่ แปด ข้อ ห้าสิบแปด พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ก่อนอับราฮัมเกิดเราเป็นอยู่แล้ว อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท ยอห์นบทที่ แปด ข้อ ห้าสิบเจ็ด ถึง ห้าสิบเก้า
พระเยซูไม่ได้ทรงพยายามที่จะอธิบายพระองค์เองกับความเข้าใจผิดของคนยิวที่มีต่อสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสก่อนหน้านี้ ในทางกลับกันพระองค์ทรงกล่าวใหม่ว่า ใครก็ตามที่ไม่ได้เชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงปรากฏเป็นมนุษย์ ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเข้าใจ ก่อนอับราฮัมเกิดเราเป็นอยู่แล้ว พระองค์ไม่ได้แค่ทรงบอกว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนอับราฮัมแต่ทรงบอกอีกครั้งหนึ่งที่เชื่อมโยงพระองค์เองกับความยิ่งใหญ่ของคำว่าเราเป็น จากในพระธรรมอพยพบทที่สามข้อสิบสี่ ไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยที่พระธรรมข้อนี้ได้อ้างถึงความยิ่งใหญ่สูงสุดของโลกนี้ พระเยซูทรงประกาศว่าเราเป็น นี่คือการที่พระยาเวห์ทรงสำแดงพระองค์เองแก่โมเสสในพระธรรมอพยพบทที่สามข้อสิบสี่ เมื่อทรงตรัสภายใต้การเจิมของพระเจ้าพระเยซูทรงประกาศว่าเราเป็นผู้นั้น ทำให้พวกคนที่มาจับพระองค์ถอยหลังและล้มลงถึงดิน พระเยซูทรงเป็นเราผู้ซึ่งเราเป็น เมื่อบรรดาผู้มีอำนาจของยิวได้ยินพระเยซูทรงเรียกพระเจ้าว่าพระบิดาของข้าพระองค์ พวกเขาจึงกล่าวหาทันทีว่าพระเยซูทรงอ้างพระองค์เองว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดอย่างพระเจ้าการอ้างนี้ถือเป็นการดูหมิ่นองค์พระผู้เป็นเจ้าและมีบทลงโทษถึงชีวิต หรือพระองค์ทรงเป็นอย่างที่พระองค์ทรงอ้างจริงๆ วัตถุประสงค์ของผู้เขียนพระธรรมตอนนี้ได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนว่า แต่การที่บันทึกเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ ก็เพื่อพวกท่านจะได้เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้า และเมื่อมีความเชื่อแล้ว ท่านก็จะมีชีวิตโดยพระนามของพระองค์ วัตถุประสงค์ของข่าวประเสริฐของยอห์นคือ แสดงให้เห็นว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่แท้จริง ที่ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์
พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่แท้จริง
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เที่ยงแท้แต่องค์เดียว ในชีวิตของลูก ลูกขอดำเนินชีวิตเป็นการประกาศความจริงนี้ให้เป็นที่ประจักษ์ ขอให้ลูกได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ ในทุกย่างก้าวของชีวิต ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน